สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ล่อน้ำปั้มน้ำโดยไม่ต้องกรอกน้ำ นะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ โดยทั่วไปปกติแล้วเราจะเปิดจุก กรอกน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำลงไปกรอกน้ำลงไปนะครับ แต่เราไม่ใช้วิธีนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้วิธีไหนนะครับ อันนี้เป็นปั๊มดูดจากมิเตอร์โดยตรงนะครับ ของใครที่ ดูดจากถังพักก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ด้วยนะครับ ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันครับ ของใครที่ดูดจากถังพัก ก่อนอื่นถ้าใครมีวาล์วตรงนี้ก็ปิดวาล์วตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดวาล์วตรงนี้เสร็จเรามาเปิดตรงนี้เลย เปิดจุกตรงนี้เลย พอเปิดออกเราก็เอาเช็ควาล์ว กับสปริงเก็บไว้ก่อน เปิดจุกกรอกน้ำนะครับ ก็ใช้มือฝ่ามือนะครับ ปิดลงไป พอปิดลงไปจะเห็นว่าน้ำไหลออก จุกกรอกน้ำนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ปิดเข้าที่เดิมนะครับ ถ้าใครมีวาล์วตรงนี้ก็ปิดก่อนครับ ระหว่างเราเอาเช็ควาล์วเข้านะครับ ก็ใส่เช็ควาล์วลงไปนะครับ เช็ควาล์วลงไป แล้วก็สปริงลงไปนะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับ ปิดเข้าตามเดิมนะครับ ครับหมุนลงไปครับ หมุนลงไปใช้ประแจหรือ ตะเกียบ หรือมีดก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถทาบลงไปแล้วสามารถหมุนได้นะครับ หมุนฝาให้ตึงๆได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นประแจนะครับ อะไรก็ได้ครับ ที่สามารถทาบลงไปในช่องนี้ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ หรือช่องแบบนี้ก็ได้ครับ ขันลงไปให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาปิด จุกกรอกน้ำนะครับ อันนี้คือจุกปกติ โดยวิธีทั่วไป จะกรอกจะเทลงจุกนี้นะครับ พอเราปิด เสร็จทั้งสองจุกครับ ตึงๆมือเราก็ เสียบปลั๊กหรือเปิดเบรกเกอร์ได้เลยครับ นะครับ เปิดเบรกเกอร์นะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ ถ้าเป็นปั๊มดูดสูบเข้าถังนะครับ เราก็เดินไปดูที่จุดถังว่า ไปฟังเสียงว่าน้ำเข้าแทงเข้าถังไหม นะครับ หรือ ถ้าเป็นปั๊มที่ดูดจากมิเตอร์เลย เข้าบ้านเลย เราก็ไปเปิดก๊อกดูได้เลยครับ หรือจะเปิดตัวนี้หลีๆดูก็ได้ครับ ครับ ถ้าน้ำออกตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ครับประมาณนี้ครับผม ขอบคุณพี่ๆ ที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ